ปาวันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 เราจะพาไปแข่งงานเบเบ NB Hobby ที่ The Paseo รามคำแหงกัน มาลุ้นไปด้วยกันว่าวันนี้เราจะเข้าไปถึงรอบไหน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วน combo ต่างๆ เดี๋ยวผมไปแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะที่ Paseo ไป ไป
ซึ่ง combo วันนี้ของผมเป็น stamina ล้วนนะ
น้องก้องพบกับน้องนายนะครับ
จะว่าล้วนไม่ได้เพราะว่ามันมีเฮสตาตัวหนึ่ง
ที่ท่านนะครับ
deck ของผมนี่เลยนะ
น้องก้องพบกับน้องนายนะ
ใช่ จะเป็นวิสาลอส160เฮสตาชาร์จสเกล17โลออฟ เอ้ยเป็นโลออฟ ส่วนตัวที่สามเป็นซามูไรคาลิเบอร์97
น้องแก้มหลบกับน้องอาชุนดีเคครับแถวนี้เลย
ฟรีบอลนะครับ ซึ่งมาดูกันว่า combo นี้เราจะพาเราไปถึงขนาดไหนกัน
น้องอาชุนดีเคครับ
Thunder rumbles distant, dark clouds loom. Steel clashes, twilight echoes boom. Sons of war bear hope's flag high. March through fire, never shy. Battle drums pound in our hearts. Charge into fray, leave fear apart. Bullets rain, yet we stand strong. For honor, glory, fight till dawn. A battlefield where legends birth. Never back down, never earth. Blood stains ground, but we won't yield. Against odds, rise, claim our field. Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face comings wide. Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand. Battle rages, will never yield. March to light, spirit sealed.
หมูทอด MOT กับน้องชูชาววีพีสนามแมกนัมครับ
Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame. Wind blows fierce through silent Grip weapons tight. Face come and fight. Destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land. Fight last breath across the sand.
มาสะกับอานาสเตรียมตัวนะครับ รอรอบนอกสนามได้เลยครับ รอสนามว่างครับ พี่
Three, two, one, go shoot!
โอ้โห
Grip weapons tight. Face come and fight. Destiny stand as one. In endless battle,
เป็นฟรีบอลใช่ไหมครับ
warriors of the sacred land. Last breath across the sand.
Three, two, one, go shoot! ครับไม่แล้ว
โอ้ย ชนพลาดของครับ ไม่อยากเจอแล้วอะ
ผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน ขอที่ผมด้วยนะ เล่นกันชนะไหม พร้อมนะครับ Ready set 3, 2, 1 go shoot!
อืม
ผมมาบาสครับ พร้อมนะครับ Ready set 3, 2, 1 go shoot!
ออฟครับ โอ
ครับสเกลครับ
คู่ต่อไปนะครับ เป็นน้องลีโอไอ้ยน้องเลโอขออภัยครับกับพัก02นะครับ
สวัสดีครับ
สนามด้านหลังได้เลยครับ น้องเลโอกับพัก02ครับ
พร้อมนะครับ Ready set 3, 2, 1 go shoot!
ต่อไปจะเป็นเฟิร์สครับ ALY กับฟ้าฟ้า SOP เตรียมตัวรอบสนามได้เลยนะครับ
เป็นพิสารอตครับสปินฟินิช โอเคสปินนะครับ พร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot ไม่ขึ้นครับอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็น over finish ครับ โอเคสปินนะครับ พร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot ลงครับเปิดครับ
ขอบคุณครับ
ได้เลย เป็นที่อะไรนะครับ
N&K ครับ ได้เจอกันแล้ว
เป็น K นะครับ พอเหมือนกัน
พี่บอล
ก็
Ready set ครับ 3 2 1 go shoot แล้วนะครับพี่เอนะฮะ ส่วนเบรกที่สองได้เลยครับสวัสดีครับ Set 3 2 1 go ต่อไปคุณพีนะครับกับ 19เป็นท่านเมย์ด้านหลังเลยนะครับ คุณพีนะฮะบอลทหารสระอีพี
โอ้โห อย่างคม
Ready set three two one go.
อุ้ย ขอบคุณครับ
เยอะไปหน่อย